ค่ะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์อัญเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยนายบรรจงขุนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธีอัญเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอเวียงสาโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีอัญเชิญสิ่งของพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบแก่ผู้ประสบอัคคีภัยที่หมู่ที่ 1 ตำบลน้ำปั้วอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน
ทั้งนี้ค่ะเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2568 เวลาประมาณ 22:30 น.ได้เกิดอัคคีภัยที่บ้านของนางละมุดมูลล่าเป็นบ้าน2ชั้นครึ่งไม้ครึ่งปูนในหมู่ที่ 1 ตำบลน้ำปั้วอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านทำให้บ้านเรือนและทรัพย์สินของราษฎรได้รับความเสียหายทั้งหลังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตโดยอำเภอเวียงสาอบต.น้ำปั้วและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะได้ให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้ความช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้ประสบภัยโดยมอบถุงยังชีพพระราชทานเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ค่ะ